เข้าทีละชุดเลยเข้าทีละคนเลยเข้าทีละคนเลย เข้าทีละคนเลยเพชร เข้าทีละคนเลย
เออเพลงเนี้ยพอดี
เข้าทีละคนเลย
คุณน่ะเป็นไร
คุณเป็นไรคุณเป็นคน
ช่วงนี้ก็มาพบกับเสี่ยเพชรมาเฟย์นะครับ ช่วงนี้ก็มาพบกับเสี่ยเอิร์ธกันบ้างนะครับมือหนึ่งสนุกของทางนะครับ
ใครเต้นสวยได้ร้อย
เฮ้ย เพชรเข้าทีละคนนี่จะได้ดูดีๆด้วย ช่วงนี้ก็มาพบกับน้องเจนะครับลูกเสียกิจนะครับเฮ้
ยก
เด็กคนนี้โตไปบ้าไม่เบานะครับ ยกไป
ไม่มีแม่นะคะลูกอีกนะ
เสี่ยเพชรอยากจะโชว์อีกรอบนะครับจัดไปเลยพี่ เสี่ยเพชรก็ได้โชว์กำลังภายในไปแล้วนะครับ ช่วงนี้มาพบกับเสี่ยออมกันบ้างนะครับ
เอวเอวเอว
ชบ
กระเด้า
บาลาบาลาเบเล่ จับจับ ช่วงนี้ก็มาพบกับเสียผ่องของตันโชว์เดี่ยวนะครับเฮ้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  แต่ว่าทะเลาะกับแฟนแล้วถอดเสื้อเหงื่อจะท่วมกายเลยนะครับเฮ้เฮ้เฮ้ ยกไว้ยกไว้ ช่วงนี้เสือเอิร์ธโชว์พลังเอวใหญ่เลยนะครับ
แม่พี่กอฟ น้ำเป็นนครหลวงครับ พี่กอฟน้ำเป็นนครหลวง
เรา ขอบคุณสถานที่จากคุณอำนวยนะครับ
ค่าไฟด้วยค่าไฟใครจ่าย ใครด้วย
ขอบคุณค่าไฟจากเจ๊แหม่มจ่ายให้นะครับ <laughs> วันนี้เจอกับน้องเจคนงามอีกแล้วนะครับ ขอบคุณโน้ตบุ๊กจากเสี่ยแฟงนะครับ
ครับสี่คนแดนครับสี่คนแดน
คนเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บกดไปก่อน
แล้วมาสี่คนวะ สี่คนมันก็เด้าเลยเฮ้ย
เฮ้ย